KineMaster เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งหก คลอดแล้วนะคะทุกคนสำหรับ iOS นะคะ แต่ตั้งแต่ iOS สิบเอ็ด ลงไปนะคะ ไม่สามารถอัปเดตเวอร์ชันนี้ได้แล้วนะคะ มีอะไรใหม่บ้างในเวอร์ชันนี้ เราไปดูกันค่ะ หนึ่งเลยเราสามารถนำเข้าภาพแอนิเมชันที่มีนามสกุล .gif เข้ามาใช้งานได้แล้วค่ะ ว้าวใช่ไหมล่ะคะทุกคน แอบกระซิบนะคะว่าปูรอฟีเจอร์นี้มานานแล้วค่ะ ขอบคุณ KineMaster นะคะที่เพิ่มฟีเจอร์นี้มาให้ มาดูที่ฟีเจอร์ที่สองกันค่ะ เราสามารถควบคุมความเร็วนะคะ ให้กับ layer ของวิดีโอได้แล้วค่ะ ว้าวอีกแล้วใช่ไหมล่ะคะทุกคน ฟีเจอร์นี้นะคะ ประหยัดเวลาในการตัดต่อให้กับเราได้มากเลยทีเดียว และมีข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ใช้ KineMaster แบบฟรีค่ะ คุณสามารถดาวน์โหลด Asset นะคะ แบบพรีเมียมเข้ามาใช้งานได้ค่ะ แต่มีข้อแม้นะคะว่าคุณจะต้องดูโฆษณาก่อนโหลดนะคะ และคุณยังสามารถ Export วิดีโอที่มี Asset แบบพรีเมียมออกมาใช้งานได้ค่ะ แล้วก็เช่นกันนะคะ คุณจะต้องดูโฆษณาของเขาก่อนค่ะ แต่ปูแนะนำนะคะให้คุณสมัครใช้บริการของ KineMaster เลยค่ะ คุณจะใช้งาน KineMaster ได้อย่างจุใจเลยนะคะ มีอัปเดตดีๆแบบนี้ มีของใช้ดีๆอย่างจุใจแบบนี้นะคะ รีบไปอัปเดตกันเลยค่ะ สำหรับสาวก iOS นะคะ สำหรับวันนี้มาสเตอร์ปูครูสอนตัดต่อ สวัสดีค่ะ